สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Back Alley Monster นั่นเองก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตส่วนของกิจกรรมเข้าใหม่กันนะฮะเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Back Alley Monster นะครับสามารถรับชมคลิปอีกกับเพจผ่านในส่วนของ playlist นะครับผมอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอย่างรวดเร็วนะฮะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับก็เป็น seven Day Bingo Blitz นะฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการทำภารกิจทำ quest ต่างๆแล้วก็เปิดบิงโกนั่นเองนะฮะนี่คือตัวเลขนะครับที่คุณเปิดและได้ตัวเลขนี้ครับก็จะบิงโกได้ของรางวัลซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันนะครับของรางวัลก็จะมีนี่เลยเหรียญกาชาสิบเหรียญนะฮะนี่แล้วก็จะมีในส่วนของ Epic Hidden Machine นะครับ ที เอ็ม สีม่วงนะฮะสิบชิ้นแล้วก็จะมีอ่า Gold Leaves นะครับเอาไว้รี stat ค่าพลังนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Stardust นะครับผมเอาไว้อัปเกรดค่าพลังนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Epic Sandbag นะครับแบบเลือกได้นะครับเป็นแบบสีม่วงนะฮะสามารถเลือกได้สิบชิ้นเลยนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้ครับ Reset Stone นะครับสามารถเอาไว้ Reset Stat ได้นะครับแล้วก็มีนะครับตัว Ticket นะครับ Safari ไว้จับโปเกมอนได้นะฮะแล้วก็ข้างบนนะครับจะเป็น Legend Capsule นะครับเอาไว้ Reset Ability นะฮะห้าสิบชิ้นแล้วก็จะมี Utility Effort Points นะครับผมเอาไว้อัปเกรดค่าพลังนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Small Bulkes นะครับผมก็เอาไว้อัปเกรดในส่วนของค่า Friendship นะฮะแล้วก็มีหิน Keystone ยี่สิบนะครับเอาไว้เปลี่ยนร่าง Mega Evolution นะครับแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้ครับเป็นกล่อง Essence นะฮะสามารถเลือกได้ด้วยห้าสิบชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็อ่าถามว่าทำยังไงถึงจะเปิดได้ครับ มันก็จะเปิดได้ครับจะต้องมีตั๋วนะครับ ตั๋ว Bingo Blitz นะครับสีแดงนะฮะจะเปิดทีละหนึ่งหรือเปิดทีละสิบก็ได้นะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยนะครับถ้านะครับเราทำการอ่าเปิดได้สามเส้นนะครับทำบิงโกได้สามเส้นเราได้เพชรไปเลย หนึ่งพัน นะตรงนี้อ่า diamond เลยแล้วก็เจ็ดเส้นนะครับจะได้เป็นอ่า Legend นะครับ ที เอ็ม นะครับแบบเลือกได้นะครับสีทองนะโคตรโหดเอาไว้อัปเกรดใช้ skill กันได้นะฮะแล้วก็สุดท้ายครับสิบสองเส้นก็คือได้ทุกแถวนะก็จะได้รับกาชา point ไปเลยครับสองร้อยสี่สิบนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเอาไปแลกโปเกมอนได้เลยนะครับผมกิจกรรมนะครับอยู่ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับผมอ่าเราไปดูกิจกรรมวันที่หนึ่งกันย้อนหลังนะฮะกิจกรรมวันที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่สามแถวนะครับผมก็จะเริ่มวันที่อ่า Capture นะครับก็คือการจับโปเกมอนนั่นเองนะครับเพียงแค่คุณนะฮะ จับโปเกมอนนะครับสิบตัวนะฮะยี่สิบตัวสามสิบตัวห้าสิบตัวแล้วก็หนึ่งร้อยตัวนะครับคุณก็รับไอเทมไปได้เลยไอเทมหลักๆนะครับก็จะมีโปเกบอลให้เรานะฮะแล้วก็นี่เลยตั๋วนะครับตั๋วเล่นบิงโกนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราจับโปเกมอนครบหนึ่งร้อยตัวเนี่ยเราจะได้ตั๋วทั้งหมดกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทั้งหมดแปดใบเช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับก็จะมีส่วนของการใช้จ่ายเพชรนะครับ การใช้จ่ายเพชรก็เริ่มมันที่ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ยันไปถึงนู่นเลย หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ คุณก็จะได้ตั๋วกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม หก สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบแปด สี่สิบแปด ใบนะครับผม แล้วก็ได้กระดิ่งตรงนี้นะครับ Choose Bell เอาไว้อัปเกรดค่า friendship นั่นเองอ่ะผมรับไปก่อน นี่ผมก็ได้เหมือนกัน หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็การลง arena เนาะชนะ arena ห้า ครั้งนะครับ เป็นต้นไปจนถึงนะครับ สามสิบ ครั้ง คุณจะได้ตั๋วเท่าไหร่ สาม หก สิบเอ็ด ใบนะครับ แล้วก็ได้แต้ม arena ไปแลกของเนาะ ในส่วนของวันที่สองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันที่สองนะ วันที่สองเนี่ยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน เพียงแค่คุณนะครับ challenge กับเทรนเนอร์นะครับหนึ่งครั้งจนถึง ห้า ครั้ง คุณจะได้พลังกายไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย แล้วก็อ่าตั๋วบิงโกนะครับสามใบนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับอ่าเติมเพชร หกสิบ เพชรนะฮะ จนไปถึงอะไร สูงสุด เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ คุณจะได้ตั๋วบิงโกเท่าไหร่ สาม หก สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบเอ็ด หกสิบหก แปดสิบหก หนึ่งร้อยหก ใบนะครับผมแล้วก็ได้ดอกไม้ไปอัปเกรดนะครับค่า friendship กัน แล้วก็สุดท้ายครับ ชนะโปเกมอนลีกนะฮะห้าครั้งนะครับจนถึง สามสิบ ครั้งนะครับจะได้ตั๋วไปทั้งหมด สิบเอ็ด ใบเช่นกัน ในส่วนของ Day สาม Day สี่ Day ห้า Day หก Day เจ็ด มันก็จะปลดล็อก เราไม่สามารถที่จะทำการดูล่วงหน้าได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่กลับมาทำนะครับภารกิจให้มันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งไอ้ไอ้ภารกิจพวกนี้มันเป็นภารกิจที่เราทำทุกๆวันอยู่แล้ว แต่ว่านะครับพอเราทำรอบนี้เนี่ยเราจะได้ของรางวัลอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดหนึ่งใบก่อน ปึ้ง ออก แปดสิบสี่ ไม่มีนะครับ ถ้ามันออกที่ตัวเลขไหนมันก็จะกระพริบไปที่เลขนั้น แล้วก็นับแถวเอานะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะครับมากๆนะครับสำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะอ่ะแล้วก็นะครับเดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ แถมให้นิดนึงก็ไปดูตั๋วกาชากันหน่อย กาชานะครับ รอบนี้มี เอส เอส นะครับ มีวิตินี่โคโคบาเลออนนะครับ เทอราคิออนวิริซิออน ทอร์นาดัส ทันเดอรัส แลนเดอรอส เคดิโอ นะครับ เมโลเอตตา เดียนซี่ ฮูป้า แล้วก็วอลเคเนียนนะครับ ที่เป็น เอส เอส นะครับ โอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม อ่าหลักๆนะครับ กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ